ที่นครราชสีมาปรากฏว่าพายุฤดูร้อนพัดถล่มที่อำเภอโนนสูง ปรากฏว่าสร้างความเสียหายให้กับศาลาการเปรียญที่มีอายุเก่าแก่มากนี่นะฮะเป็นศาลาการเปรียญหลังนี้ อายุเก่าแก่มากกว่า สามร้อย ปี ถูกพายุพัดถล่มพังเสียหายนี่นะฮะยุบลงมาเลยนะครับ อยู่ที่วัดบ้านมะรุม อำเภอโนนสูงนะครับ วัดมะรุมนะฮะ นี่นะครับ นี่เป็นสภาพความเสียหายนะครับ เกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่ม ก็พัดกระหน่ำเอาศาลาการเปรียญอายุมากกว่า สามร้อย ปี แล้วก็อาคารศาลาธรรมสังเวชทั้งสองหลังนี้พังถล่มลงมาอย่างที่เห็นในภาพนี้นะยังโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ นะนี่เป็นภาพมุมสูงนะครับ เป็นศาลาการเปรียญทรงไทย แล้วก็โดนแรงลมพัดนะฮะ ศาลาหลังคาสีน้ำตาลแล้วก็สีสีขาวเสียหายพังทั้งหลัง แล้วก็ยังมีต้นไม้หลายต้นถูกพายุพัดกระหน่ำล้มลงมาได้รับความเสียหายนะครับ บ้านเรือนของชาวบ้านที่อยู่ที่อยู่แถวละแวกนั้น ก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันนะครับ ไม่น้อยกว่า ห้าสิบ หลังคาเรือน โอ้นี่น่าเสียดายนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าอายุเก่าแก่มาก สามร้อย กว่าปีนะครับ นี่นะฮะแล้ว ศาลาหลังนี้ท่านผู้ชมเปรียบเทียบภาพด้านซ้าย ตอนที่ยังไม่ถูกพายุพัดถล่มนะครับ นี่เป็นเสาไม้ขนาดใหญ่มากกว่า ยี่สิบ ต้น ถ้าคิดเป็นมูลค่าตัวเงินก็หลายล้านบาท
ค่ะ
นี่นะแต่ถ้า เปรียบเทียบกับความเก่าแก่ของศาลาหลังนี้แล้วเนี่ยแหมมันประเมินค่าไม่ได้นะฮะสามร้อยกว่าปีนะครับ เป็นศาลาหลังใหญ่ที่สุดในบรรดาศาลาอื่นๆภายในวัดแห่งนี้ วันนี้มีทหารจากกองพันทหารช่างที่สามค่ายสุรานารีห้าสิบนายนะครับได้เข้ามาเก็บกู้เศษซากสังกะสีแล้วก็ซากปรักหักพังภายในศาลาแห่งนี้รวมถึงเคลื่อนย้ายโต๊ะเก้าอี้และพระพุทธรูปที่อยู่ภายในศาลาออกนะครับ นี่นะฮะ เป็นศาลาที่ถือได้ว่าเป็นจุด รวมทำกิจกรรมของ ชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้นด้วยนะฮะ
ค่ะ ก็เป็นผลพวงจากพายุฤดูร้อน